การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best practice ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ปฐมวัย ชื่อผลงาน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้รูปแบบ จี บี แอล ห้า สเต็ป เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้ชุดกิจกรรม My Math Game ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวณัฐวดี สุทธิบริบาล ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเมืองที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ความเป็นมาและสภาพปัญหา การจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย เป็นการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ได้รับการเรียนรู้ในรูปแบบของการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการผ่านการเล่น โดยมุ่งเน้นให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง คณิตศาสตร์นับว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กปฐมวัย แนวคิดต่างๆเกี่ยวกับทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้คณิตศาสตร์และศาสตร์อื่นๆในระดับที่สูงขึ้น และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จากข้อมูลที่ได้มาจากการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ และจากการประเมินพัฒนาการของเด็กตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนเมืองที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า พัฒนาการด้านสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ นอกจากนี้ยังบอกจำนวนตัวเลขไม่ได้ ไม่สามารถนับ หนึ่งถึงสิบ ได้ ไม่สามารถบอกจำนวนที่สำคัญกับตัวเลขได้ ผู้สอนจึงได้เกิดแนวคิดที่จะจัดทำขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้ชุดกิจกรรม My Math Game ให้กับเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนเมืองที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อให้เด็กเกิดทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ สอง เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติจริง สาม เพื่อให้เด็กๆมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สาม โรงเรียนเมืองที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละแปดสิบ ผ่านเกณฑ์การประเมินด้านทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนเมืองที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้น ขั้นตอนการดำเนินการตามวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ มีการกำหนดเป้าหมายการวางแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยการศึกษาค้นคว้าจากเอกสารที่เกี่ยวข้อง จากนั้นจัดทำชุดกิจกรรม My Math Game สอง ขั้นดำเนินการ Do เป็นการลงมือปฏิบัติตามแผนโดยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านรูปแบบ จี บี แอล five Step โดยมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นสำรวจความรู้ Exploring Knowledge ขั้นที่ สอง อธิบายกิจกรรม Explanation ขั้นที่ สาม เล่นเกม Playing ขั้นที่ สี่ เสนอความคิด Creativity ขั้นที่ ห้า อภิปรายหลังการเล่นและสรุปผล Discussions and Conclusions สาม ขั้นตรวจสอบ Check ตรวจสอบผลการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ได้จากการจัดประสบการณ์กับเด็กปฐมวัยในแต่ละสัปดาห์ โดยจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสังเกตผล การจัดประสบการณ์ และการทำแบบประเมินทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ จากนั้นนำมาวิเคราะห์ข้อมูลโดยการหาค่าร้อยละ แล้วนำผลที่ได้ไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์คะแนนตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สี่ ขั้นปรับปรุงงานให้ดีขึ้น X โดยมีการสะท้อนผลการดำเนินงานเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องพิจารณาว่าควรดำเนินการในปีการศึกษาต่อไปหรือไม่ และมีการเสนอผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารสถานศึกษา จัดทำเล่มรายงานการขยายผลข้อมูลให้ผู้ที่สนใจได้รับประโยชน์ต่อไป ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน มีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านเกมรูปแบบ จี บี แอล five Step โดยจัดกิจกรรมเป็นเวลา เจ็ด สัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม วัน บูรณาการในกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม และทดลองปฏิบัติเป็นเวลา เจ็ด สัปดาห์ สามารถส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยได้ดังนี้ หนึ่ง ทักษะการจำแนก สอง ทักษะการจัดหมวดหมู่ สาม ทักษะการเปรียบเทียบ สี่ ทักษะการเรียงลำดับ และ ห้า ทักษะการนับ การใช้ทรัพยากร ประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสม และมีความคุ้มค่าแข็งแรง สามารถใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้ได้นาน ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนคือ เศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน จากผลการประเมินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านเกมรูปแบบ จี บี แอล five Step โดยใช้ชุดกิจกรรม MY MATH GAME เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยพบว่า หนึ่ง เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนเมืองที ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ผ่านเกณฑ์การประเมินทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามสี่ ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สอง เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนเมืองทีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ช่วยส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา การคิดรวบยอด การคิดเชิงเหตุผล การตัดสินใจ และการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น สอง ทำให้เด็กเกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือปฏิบัติจริง สาม ทำให้เด็กมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ปัจจัยไปสู่ความสำเร็จ ด้านผู้บริหาร มีการกำกับนิเทศติดตาม มีการให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาปรับปรุง มีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ในการผลิตสื่อการเรียนรู้ ด้านครูผู้สอน มีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน เข้ารับการอบรมสัมมนาตามโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูเพื่อพัฒนาจัดทำสื่อ ด้านวัสดุอุปกรณ์ มีความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนการสอน ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน พัฒนาและต่อยอดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เทคโนโลยี แอปพลิเคชัน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานออกแบบสื่อนวัตกรรมการสอนให้ผู้เรียนเกิดความตื่นเต้นสนใจ ด้านความร่วมมือของผู้ปกครอง มีการติดตามนักเรียนและสอบถามปัญหาต่างๆกับผู้ปกครอง โดยติดต่อสื่อสารโดยตรง และผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ในรายกลุ่มผู้ปกครองอนุบาล สาม โรงเรียนเมืองที เพื่อรับฟังปัญหาต่างๆ พร้อมให้คำแนะนำ ด้านความร่วมมือนักเรียน ครูผู้สอนมีการพูดคุยสนทนากับเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อประเมินความพร้อมและพัฒนาการของเด็กในด้านการเรียนการสอน รวมถึงปัญหาด้านต่างๆ และจัดกิจกรรมโฮมรูมเพื่อพูดคุยแจ้งข่าวสาร รับฟังปัญหาและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้เรียน บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสถานศึกษา หน่วยงาน โดยบุคลากรมีการปรับเปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนมากขึ้น สอง การปฏิบัติงานที่เป็นระบบมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน มีการสนับสนุนส่งผลให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย สาม การพัฒนางานร่วมกัน ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน การอุทิศตนของครูผู้สอนและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้งานประสบผลสำเร็จ เด็กได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ เมื่อความสำเร็จสู่เป้าหมาย ความภาคภูมิใจคือ การที่ได้ทำหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบอย่างสมบูรณ์ สามารถพัฒนางานได้ตามเป้าหมาย และการนำองค์กรสู่การใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างกว้างขวาง เป็นที่ยอมรับของบุคลากรในหน่วยงาน สถานศึกษาในสังกัดและหน่วยงานภายนอก การเผยแพร่ หนึ่ง การนำเสนอผลการแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมต่างๆ ในกิจกรรมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพให้กับคณะครูในโรงเรียน สอง เผยแพร่ผลงานให้กับผู้ที่สนใจในช่อง YouTube ห้องเรียนอนุบาล Funny by Kru Poppii สาม เผยแพร่โดยการจัดนิทรรศการในชั้นเรียน และเปิดโอกาสให้ผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองและผู้ที่สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาแนวทางในการจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย